สวัสดีครับสำหรับวันที่ สอง ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเช้านี้นะครับเราก็จะมาเริ่มติดตามสถานการณ์น้ำประจำวันกันนะครับก็จะเริ่มกันที่สถานการณ์ฝนก่อนนะครับซึ่งตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับฉบับที่เก้านะครับซึ่ง ประเทศไทยนะครับก็จะมีสภาพอากาศนะครับแปรปรวนนะครับเกิดฝนฟ้าคะนองแล้วก็ฝนตกหนักนะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางนะครับซึ่งส่งผลให้ปริมาณฝนนะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ตกมากนะครับในบริเวณจังหวัดเชียงรายนะครับเชียงใหม่แล้วก็บางส่วนของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็ ภาคกลางแล้วก็รวมถึงกรุงเทพมหานครนะครับโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งมีปริมาณฝนที่ตกมากในเมื่อคืนนะครับซึ่งมี พี่น้องนะครับหลายคนนะครับให้ความกังวลในเรื่องของปริมาณน้ำที่ที่ที่ตกตกมากในจังหวัดเชียงรายเมื่อคืนนะครับก็ กรมชลประทานก็จะขอชี้แจงว่าในในปริมาณน้ำที่เกิดจากฝนเมื่อคืนนะครับก็จะไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะครับซึ่งจะไม่กระทบกับ พื้นที่ของบริเวณภาคกลางนะครับแต่สำหรับพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายนะครับก็ จะมีปริมาณน้ำท่วมขังนะครับที่เกิดจาก ตะกอนเดิมนะครับของ พื้นที่ได้รับผลกระทบอยู่อยู่แล้วนะครับ ส่วนปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำนะครับปัจจุบันนะครับปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำของอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของกรมชลประทานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตทั้ง สามสิบห้า แห่งนะครับก็จะมีปริมาณน้ำอยู่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับหรือคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบห้าของปริมาณเก็บกักนะครับซึ่งใน สามสิบห้า แห่งนี้นะครับมี สิบ แห่งนะครับที่มีปริมาณน้ำมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งกรมชลประทานก็ได้ บริหารจัดการน้ำนะครับอย่างใกล้ชิดโดยการ ลดการระบายน้ำแล้วก็บางส่วนมีการเพิ่มการระบายน้ำเพื่อที่จะรักษาความมั่นคงของอาคารนะครับแล้วก็ ยังมีหนึ่งแห่งนะครับที่มีปริมาณต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คืออ่างเก็บน้ำทับเสลาซึ่งทั้งนี้กรมชลประทานก็ได้ ติดตามสถานการณ์น้ำแล้วก็ปรับเปลี่ยนแผนการบริหารจัดการน้ำนะครับให้สอดคล้องกับสถานการณ์นะครับทั้งอ่างเก็บน้ำที่มีปริมาณมากและก็อ่างเก็บน้ำที่มีปริมาณน้อยนะครับ ส่วนในลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับในสี่เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับภูมิพลสิริกิติ์แควน้อยป่าสักนะครับมีปริมาณน้ำรวมเช้านี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับหรือคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบสี่ของเอ่อความจุ นะครับซึ่งเมื่อวานก็มีปริมาณน้ำไหลเข้าทั้งสี่เขื่อนอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ สำหรับปริมาณน้ำท่านะครับตามที่ได้รายงานสถานการณ์ฝนแล้วก็สภาพน้ำในอ่างนะครับแล้วก็แผนการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับปริมาณน้ำในแม่น้ำ ที่มีปริมาณล้นตลิ่งนะครับก็จะประกอบไปด้วยแม่น้ำปิงนะครับในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในส่วนของแม่น้ำยนยมนะครับที่มีปริมาณสูงกว่าระดับตลิ่งเล็กน้อยนะครับในจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็บางส่วนของจังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยานะครับในส่วนของอำเภอบางบานนะครับอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งจะเป็นส่วนของแม่น้ำน้อยนะครับส่วนลุ่มน้ำท่าจีนก็จะมีบางส่วนของจังหวัดสุพรรณแล้วก็นครปฐมนะครับแล้วก็บางส่วนของลุ่มน้ำชีมูลนะครับในจังหวัดร้อยเอ็ดมหาสารคามแล้วก็ศรีสะเกษนะครับที่มีการ สูงกว่าตลิ่งเล็กน้อยนะครับสำหรับลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับตามที่มีปริมาณฝนตกในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ในเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ส่งผลให้น้ำในแม่น้ำปิงและก็แม่น้ำน่านนะครับมีแนวโน้มค่อนข้าง เพิ่มขึ้นนะครับจากเมื่อวานนะครับส่งผลให้ปริมาณน้ำนะครับที่ไหลผ่านจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่สถานี ซี สอง นะครับจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับซึ่งมีปริมาณ side flow นะครับและรวมกับปริมาณน้ำที่มาจากแม่น้ำสแกกรังนะครับอีกประมาณสักสองร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ซึ่งกรมชลประทานก็ได้บริหารจัดการผ่านระบบชลประทานซ้ายขวาของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับในอัตราสามร้อยหกสิบเก้าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับมีการระบายน้ำท้ายเขื่อนนะครับยังคงไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับโดยระดับหน้าเขื่อนวันนี้นะครับอยู่ที่บวก สิบห้าจุดสี่สี่ เมตรลตกนะครับมีการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักนะครับในอัตรา สามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับซึ่งส่งผลให้ปริมาณน้ำนะครับที่ไหลผ่าน สถานีวัดน้ำนะครับ ซี ยี่สิบเก้า เอ นะครับอำเภอบางบางไทรนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับซึ่งประกอบกับอิทธิพลของน้ำทะเลนะครับที่มีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับซึ่งกรมชลประทานก็ขอยืนยันนะครับว่าปริมาณน้ำที่ผ่าน นี้นะครับยังไม่มีผลกระทบต่อกรุงเทพมหานครและพื้นที่เศรษฐกิจนะครับ ส่วนพื้นที่ผลกระทบในปัจจุบันนะครับที่ได้ที่เกิดจากผลกระทบจากอุทกภัยนะครับก็มีทั้งหมด สิบเจ็ด จังหวัด ปัจจุบันเนี่ยก็ส่วนมากจะอยู่ในภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับปัจจุบันมีสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างเริ่มลดลงนะครับแล้วก็กรมชลประทานนะครับได้บูรณาการกับหน่วยงานอื่นๆนะครับให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ที่รับผลกระทบทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดนะครับ นะครับจากสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับกรมชลประทานก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับติดตามสถานการณ์น้ำนะครับแล้วก็ประกาศจากหน่วยงานของรัฐนะครับอย่างใกล้ชิดขอบคุณครับ